กลับ สามพัน สามยกครับท่านจากอุดมทัพวิชัยนึกว่าไปใต้แล้วไม่กลับไปแล้วไม่กลับมาซะแล้วเพื่อนเรา พี่น้องที่เคารพครับ ผู้บรรยายมีโอกาสได้สนทนากับท่าน ที่ปรึกษาและประชาประชาสัมพันธ์ชมรมมวยสยามภาคอีสาน อาจารย์เรวัฒน์เพียงเนิน ในฐานะที่ท่านคร่ำหวอดอยู่วงการมาช้านาน หนึ่งในนักมวยที่ถือว่าโด่งดังสุดๆของท้องฟ้ามวยไทย แสนชัยสมีมวยไทย ครั้งแรกชกมวยไทยก็อยู่ในลอยกระทงประมาณนั้น แสดงว่าบนเวทีอนาคตถ้าไม่ ถึงแสนชัยก็ต้องใกล้เคียงแล้วโอ้โห มหาสารคามอย่างที่เรียนไว้ครับ ในเรื่องของมวยไทยไม่น้อยหน้าจังหวัดใดในประเทศ โคตรมวยสารคามยอดมวยอัจฉริยะ
เจอมวยเอวดี
แสนชัยสมีมวยไทยดอนกลางโกสุมพิสัย
จะลำมันจะเต้นไปไหนวะเนี่ย
ยอดมวยถ้วยพระราชทานอีกคนหนึ่ง
บุหรี่หายอ่ะโอ้
จากมะกอกท่าขอนยางกันทรวิชัยสเก็ตดาวเพชรพญาไทย
เวลาไม่ได้ดูดเองแม่งเป็นอย่างงี้
ก็มหาสารคาม ขวัญใจชาวมวยไทยไฟท์ทั่วโลกรู้จักเข้มที่สองพี่น้อง รัวบาวาปีปทุมก็มหาสารคาม แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ เทพฤทธิ์สิงห์วังชาหนองกงน้อยแก้งแกโกสุมพิสัยลูกศิษย์ของอาจารย์เรวัตเดมในโรงเรียนหนองกงวันดี ก็มหาสารคามแชมป์โลกด้วย ว่าที่แชมป์โลกจะชิงแชมป์เร็วๆนี้วันเฮง ก็บรบือมหาสารคามโอ้ยเก่งจริงๆมหาสารคามเรา เราภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนมหาสารคามนะพี่น้องแฟนมวยครับ และณขณะนี้ ผู้บรรยายขออนุญาต เชิญชวนพวกเราชาวมวย ได้เกียรติต้อนรับท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคามหลายท่านบอกว่าเป็นสทที่หุ่นดีที่สุดสทแม็ก ผู้ใหญ่ฝ่ายคนวง เห็นทุกปีครับ ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านของเทศบาลเมืองมหาสารคาม
เล็กกว่าไอ้ตัวไอ้ตัวน้ำเงินนี่เล็กกว่า
ไอ้หนูตัวเล็กๆแต่ฝีมือไม่เด็กเหมือนตัวครับ ไม่ชัวร์ไม่ออก ออกไปต้องมีความหมาย ออกไปต้องได้คะแนนต้องได้คะแนนดิตโต้แข้งโอ้โหมีแข้งมีหมัด ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับโอ้โห
มันไอ้คู่ตะกี้ครับ
โอ้โหยกขึ้นด้วยยอได้ด้วย ได้กำลังใจมา ผู้ใหญ่หลายคนต้องอาย ที่สองนะโบพี่น้องแฟนมวยที่เคารพครับ อนาคตที่ยาวไกล
ว่ายน้ำแล้ว
วันนี้
ว่ายน้ำแล้วตะกี้
หนูอยู่ขนาดนี้วันหน้าขอให้หนูฝันให้ไกลไปให้ถึงลูก ไปให้ถึงดวงดาวไปให้ถึงเส้นชัยเป้าหมายมีไว้ให้ชน เป้าหมายมีไว้ไปให้ถึง อ่ามันต้องอย่างนี้ครับ
มันมันกับคู่ตะกี้อยู่มันกับคู่ตะกี้อยู่
มวยไทย หัวใจต้องมาก่อนครับ ศิลปะ รวมถึงรูปแบบหรือว่าลูกไม้มวยไทยฝึกฝนได้ครับ ถ้าหัวใจแกร่งสักอย่างหนึ่ง คู่ต่อไปให้ทางด้าน แนวหน้าออรินฟาร์มเคลียร์มา สามพัน ครับเพชรมงคลเข้ามาวางละ สามพัน บนเวทีใช้กรรมการชาญวิสิทธิกมล คอนผิวไม่ตกครับ ฝีมือห้ามก็มาตรฐานตลอด ชาญวิสิทธิกมล อ่ะเชิญครับเชิญครับหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว ตามต่อบนเวทียกสุดท้ายครับ คุณเล่นสองวงเชียร์ข้างล่างเลยครับเชียร์ข้างล่างเลย เอาทีนี้หมดแดงครับเชียร์ข้างล่างครับเชียร์ข้างล่างครับ หมดยกสุดท้าย สตาร์สบาว โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ที่แน่ๆแต่ก่อนมีเฉพาะบัตรเบือเรื่องของเกลือ ปัจจุบันนี้กันทรก็มีเหมือนกันและแล้ว อำเภอที่มีเกลือใหม่ได้รับชัยเราจะในวัดกันทรวิชัย <laughs> ไม่เป็นไร รับรางวัลตรงนี้ลูกรับรางวัลตรงนี้ รับรางวัลก่อนลูกทีมงานทีมงานลูกเจโบเซ ทีมงานสิทธิ์